โรงเรียนสังขะวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบแปด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุนทรอินนุช รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายปัญญาพรหมศักดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวนงนุชสิริจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางกุ้งศรีสด วิสัยทัศน์โรงเรียนสังขะวิทยาคม เป็นโรงเรียนชั้นนำในจังหวัดสุรินทร์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานของความเป็นสุรินทร์ อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ วิชาการโดดเด่น สีประจำโรงเรียน สีเหลืองดำ โรงเรียนสังขะวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และการปฏิรูปการศึกษาแห่งชาติ เพื่อเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ผู้รับการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน สาม คนดังนี้ หนึ่ง นายปัญญาพรหมศักดิ์ สอง นางกุ้งศรีสด สาม นางสาวนงนุชสิริจันทร์ การประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษา มีการดำเนินงานตามองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนสังขาวิทยาคมมีการดำเนินงานด้านวิชาการ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และได้ดำเนินการตามแผน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพของผู้เรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีการส่งเสริมและจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการทดสอบประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย มีมาตรฐานและได้คุณภาพ โรงเรียนสังขวิทยาคมมีการดำเนินกิจกรรมด้านพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้มีการตระหนัก และให้ความรู้แก่ครู ให้ครูสามารถนำความรู้สู่การปฏิบัติจริงในชั้นเรียน พร้อมทั้งการสนับสนุนให้จัดสื่อการสอน หรือนวัตกรรม โดยมีการวางแผนนิเทศติดตาม และให้คำแนะนำแก่ผู้สอนอย่างใกล้ชิด มีการสรุปและรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนสังขวิทยาคม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยมีการประชุมคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และนำเสนอแผนปฏิบัติการให้คณะกรรมการสถานศึกษาเห็นชอบ มีการดำเนินงานจัดกิจกรรมตามแผน กิจกรรมให้เกิดประสิทธิภาพ โปร่งใส คุ้มค่า และตรวจสอบได้ และคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษาเป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง มีการรับและจ่ายเงินที่เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ตรงตามโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติราชการ โรงเรียนสังขาวิทยาคม มีการจัดทำแผนโครงการเพื่อระดมทรัพยากรทางภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง และชุมชน นำมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยมีการประชุมคณะครูและบุคลากรภายในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนสังขาวิทยาคม ได้จัดทำแผนบริหารงานบุคคล และดำเนินงานตามแผน มีการบริหารจัดการงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนสังขาวิทยาคม ได้ดำเนินงานตามแผนการโครงการ กิจกรรมในการส่งเสริมและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ มีการยกย่องและเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนสังขวิทยาคมมีการจัดทำแผนงานบริหารทั่วไป และดำเนินงานตามแผนโครงการ มีการบริหารงานธุรการของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและปัจจุบัน มีการใช้งานระบบ e-Office ในการรับส่งเอกสารทางราชการกับหน่วยงานต้นสังกัดอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ มีแผนการปรับปรุงและใช้งานอาคารสถานที่ มีการปรับปรุงสถานที่และภูมิทัศน์ให้น่าอยู่ สะอาดและร่มรื่น อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนสังขวิทยาคมมีการบริหารงานและจัดการร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยมีการประชุมวางแผนในการดำเนินงานด้านต่างๆ ร่วมกับผู้ปกครองนักเรียน มีส่วนร่วมในการส่งเสริมผู้เรียนให้ได้เรียนรู้ตามศักยภาพ พร้อมทั้งจัดทำรายงานการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก หรือกลุ่มไลน์ต่างๆ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสังขวิทยาคมมีการกำหนดแผนงานโครงการที่เกี่ยวข้อง นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งและพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในการเรียนรู้และทักษะจำเป็นของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยได้นำมาดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ การอ่านออกเขียนได้ การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การจัดการเรียนการสอนตามแนวทางสเต็ม การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนสังขวิทยาคมมีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่เหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำและประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพของการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนสังขวิทยาคม นำโดยผู้อำนวยการสุนทรอินนุช มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ และจุดเน้นของโรงเรียน โดยมุ่งหวังให้โรงเรียนสังขวิทยาคม มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ภายใต้หลักการบริหารจัดการ พี ดี ซี เอ มีการจัดทำแผนร่วมกันหลายภาคส่วน มีแผนปฏิบัติการที่ถูกต้อง ชัดเจน และดำเนินงานตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีการกำกับตรวจสอบ ให้มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน การปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา และนำผลงานที่เป็นแบบอย่าง ที่เกิดจากการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการเผยแพร่ผลงาน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทาน ในการแข่งขันทางวิชาการต่างๆมากมาย ด้านผู้เรียน ผลการทดสอบวัดผลความรู้ความสามารถของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนได้คะแนนสูงสุดระดับเขตพื้นที่ รางวัลหรือประกาศเกียรติคุณยกย่อง โรงเรียนสังขวิทยาคมได้รับเกียรติบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษา ระดับเครือข่ายการจัดการศึกษาสังขะหนึ่ง รางวัลชนะเลิศการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา ระดับเครือข่ายการจัดการศึกษาสังขะหนึ่ง ผู้เรียนได้รับเกียรติบัตร ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน การทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลอันดับที่ สี่ เอ แมท เกมต่อคำนวณคณิตศาสตร์ รุ่นประถมศึกษา รายการโรบินสัน คอสเวิร์ดเกม เอ แมท คำคม และโซโดกุ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลอันดับที่ ยี่สิบสอง เอ แมท เกมต่อคำนวณคณิตศาสตร์ รุ่นประถมศึกษา รายการโรบินสัน คอสเวิร์ดเกม เอ แมท คำคม โซโดกุ Educational Sport Challenge สองพันยี่สิบ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูได้รับเกียรติบัตรครูดีศรีสังขะ ในวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสังขวิทยาคม ขอขอบคุณผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันบริหารจัดการสถานศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จนประสบความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ